สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ ro รู้คิดในวันนี้นะครับ ก็ผมจะมาแนะนำไอเทมชิ้นพิเศษชิ้นหนึ่งครับผมที่อาจจะช่วยให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยลดต้นทุนในการเล่นเกม ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นจนถึงหลักแสนได้เลยนะครับ เอาละครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลากันนะ ไอเทมชิ้นนั้นเนี่ยก็คือ โล่ขนนกบวก 12 ครับ เนื่องจากว่าตัวโล่ขนนกบวก 12 เนี่ย มันจะทำให้เราใช้สกิล Shield Spell Level 2 ได้ครับ หลายคนเนี่ยก็คงจะเข้าใจอยู่แล้วนะว่า Shield Spell Level 1 นะครับ ถ้าเกิดว่าในเซิร์ฟไทยตอนนี้กดใช้งานเนี่ย มันจะเพิ่ม ATK ให้เรา ตามอะไรครับ ตาม Defense ของโล่ครับ ซึ่ง Defense ของโล่ขนนกอยู่ที่ 150 มันจะได้ ATK 150 หน่วยเป็นเวลา 7 นาทีครึ่ง และต่อให้ถอดโล่เอฟเฟกต์นี้ก็จะยังอยู่นะครับ ตรงนี้นะ 150 เห็นไหม อ่ะทีนี้ เราไม่ได้มาพูดถึงตัวเอฟเฟกต์นี้นะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์นี้เป็นเอฟเฟกต์ที่เฉยๆ มันแค่ทำให้เราตีแรงขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะ rebalance แล้วก็จะทำให้เอฟเฟกต์นี้หายไป ทีนี้ สิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือเอฟเฟกต์ของ Shield Spell Level 1 และ 2 หลัง patch Improve Bundle ที่ GGT ได้เคลมเอาไว้ว่าอีกไม่เกิน 2 เดือนนะครับ quarter 2 ของปี 2024 มาแน่ ตอนนี้เดือน 4 แล้วนะ ก็เหลือเวลาอีก 2 เดือน ซึ่ง ไอ้ Shield Spell Level 2 เนี่ย เราสามารถใช้ Level 1 กับ 2 ได้นะ เราเลือกได้ หลังจาก Improve แล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ และ Shield Spell Level 2 กับ Level 1 หลัง Improve เนี่ย มันก็จะได้แบบนี้ครับ Level 1 สามารถรีเลือด 5%ได้ทุกๆ 3 วิ และ Level 2 สามารถรี SP 3%ได้ทุกๆ 5 วินาที ส่วน Level 3 จะเพิ่ม ATK และ MATK ให้ 150 หน่วย ทั้งหมด สามารถใช้ได้แค่ครั้งละ 1 อย่างเท่านั้น อยู่ได้ 90 วินาทีครับ และไม่มีการสุ่มอะไรทั้งนั้น กดปุ๊บได้ปั๊บ และเมื่อถอดโล่ก็จะยังมีเอฟเฟกต์ติดตัวอยู่ตลอดเวลา เอาละครับ ทีนี้หลายคนก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า เฮ้ย มันจะประหยัดเงินได้ยังไง เพราะว่ามันจะสามารถแทนยาเด้งเลือด ยาเด้ง SP ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์เลเวล1เนี่ย มันก็คือพวก Small Life Potion หรือว่า Medium Life Potion และเอฟเฟกต์เลเวล2เนี่ยก็คือ Small Mana Potion แต่เป็นเวอร์ชันที่ด้อยกว่านิดนึง จาก 5% เหลือ 3% ใช่ไหม เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะคุ้มค่ายังไง แต่ผมบอกได้เลยว่าจากประสบการณ์การใช้งานจริงของผมที่เซิร์ฟอินเตอร์และเกาหลี ผมบอกได้เลยครับว่ามันใช้ได้ดีมาก ดีเหมือนกับการกดยาของจริงเลย เพราะฉะนั้นผมเลยถือว่าคุ้มมากๆ แต่มันจะคุ้มไหมสำหรับพวกคุณ เพราะว่า เอฟเฟกต์นี้จะคุ้มหรือไม่คุ้มประหยัดเยอะประหยัดน้อยขึ้นอยู่กับอาชีพที่เล่น skill ที่ใช้สายที่เล่น ถ้าเป็นสายกายใช้ SP แค่ 10-20 หน่วยมันก็อาจจะไม่คุ้ม แล้วสายกายเลี้ยง Incubus ใส่ปากปืน ใส่ 17.1 17.2 ดูดเลือดได้ แค่นี้ก็ไม่คุ้มแล้วครับ ที่คุณจะซื้อโล่ขนนกเลเวล2มาใช้ สู้ไปใช้ Royal Guard Shield ในที่แบบว่าเอาเหรียญ Honor Token ไปแลกถูกๆดีกว่า อันละ 10-20M อันนั้นก็สามารถใช้เลเวล1ตลอดเวลาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับ เพราะผมเนี่ยเล่น Warlock Comet และผมคำนวณมาแล้วว่าต้องใช้เท่าไหร่ เมื่อไหร่ถึงจะคุ้มประหยัดเงินได้เท่าไหน เอาละครับ เรามาดูที่ตารางที่ผมทำขึ้นมาดีกว่า ผมต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าด้วยความที่ผมเล่น Warlock Comet เนาะในกิจเก็บเวลรอบที่แล้วเลยเนี่ย ผมเป็นแก๊งตี้ปีศาจทำ damage เยอะๆ เพื่อให้เราใช้ buff และเวลาน้อยที่สุด ซึ่งผมจบเลเวล1เปลี่ยนไฮแล้วก็เก็บเลเวลจน 200 เนี่ย ด้วยคูณ 200 ประมาณ 3 กล่อง หรือก็คือใช้ 30 เล่มนะครับ 30 เล่มเนี่ย มันก็เท่ากับเวลา 15 ชั่วโมง และตลอดเวลาการเก็บเลเวลผมใช้ Small Mana ครับ เพราะในช่วงกิจเก็บเวลรอบที่ผ่านมา แม่งไม่มีปั๊มกิจกรรม เหลือจะเชื่อเลย <laughs> ไม่มีปั๊มกิจกรรม 30% ให้ใช้ครับ ต้องปั๊มเอง เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้ Small Mana ตลอดเวลา ทีนี้เรามาดูปัจจัยต่างๆ นานาก่อน ผมจะอธิบายตัวตารางนี้ก่อนนะครับว่ามันคือยังไง ก่อนอื่นเลยเนี่ย แถบสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็คือจำนวนที่เป็นเวลา สมุดคูณ 30 เล่ม เท่ากับเวลา 15 ชั่วโมง แล้ว 1 ชั่วโมงต้องใช้ยา 6 ขวด ยา 6 ขวดเนี่ย ก็จะตีค่าเป็นเงินบาทว่า1 ขวดเท่ากับกี่บาท แล้วถ้าใช้ 6 ขวดเนี่ย จะใช้รวมสุดท้ายเท่าไหร่ อย่างในที่นี้เนี่ย สมุดคูณ 30 เล่ม เท่ากับ 15 ชั่วโมง 15 ชั่วโมง ขวดละ 10 บาท เก็บเวลทั้งหมดใช้ 6 ชั่วโมงต่อขวด เท่ากับเงิน 900 บาท หรือก็คือ 90 ขวด อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างเช่น ปั๊มกิจ ปั๊มกิจเนี่ย อย่างเช่นผมตอนนี้ใช่ไหม ที่มันเป็นช่วงกิจงานหมดแล้ว หมดกิจปั้นตัวแล้ว แต่ว่ามีโค้ดงาน Real World เนี่ย ผมก็ไปเก็บเลเวล ก็ใช้ปั๊มกิจอันละ 4,000 โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย 1 เลเวลอ่ะ ผมจะใช้ปั๊มกิจประมาณ 300 อันนะ โดยเฉลี่ยนะ แล้วทีนี้ถ้าเก็บ 1 เลเวลใช้ 300 อัน ก็จะเท่ากับเงิน 16 บาท อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเก็บ 20 เลเวล ก็จะเท่ากับเงิน 300 บาท ถ้าใช้ 300 อัน อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแถบสีฟ้า ก็คือจำนวนที่ใช้ต่อเลเวลโดยเฉลี่ย อาจจะไม่ได้เป็นตามนั้นเป๊ะๆ แต่จะประมาณนี้ แล้วก็ราคาค่าเงินนอก ถ้าเกิดว่าตอนนี้ M ละ 15 บาท คุณต้องใช้เงินเท่านี้ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ M ละ 20 บาท คุณต้องใช้ค่าปั๊มเท่านี้ ก็จะคิดแบบนี้นะครับ นี่คือรูปแบบการใช้ตาราง เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามันจะเป็นยังไง กิจกรรม 3 ปีเนี่ยมันมีแจกแหละ เอาพูดง่ายๆกิจเก็บเวลทุกรอบมันมีแจกยา Small Mana หมดเลย ซึ่งมันจะเริ่มแจกตอนเลเวล 145 ครับ ตอนกิจ 3 ปีเนี่ยแจกตอน 145 20 ขวด 160 20 ขวด และ 175 อีก 40 เป็น 80 ขวด แล้วก็หมดแหละ ส่วนกิจปีใหม่เนี่ยเริ่มแจกตอน 145 20 ขวด แจกตอน 160 อีก 20 ขวด แล้วก็ข้ามตอน 175 ไป แล้วไปแจกอีกทีตอน 185 60 ขวด เท่ากับ 100 ขวดพอดี ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ผมเป็นตี้ปีศาจเก็บเลเวลอย่างว่องไวใช้คูณ 203 กล่อง 30 เล่ม 15 ชั่วโมง มันก็คือ 90 ขวดครับ ปั๊มแจกจะพอดีเลย ถูกไหมเพราะว่า Small Mana เนี่ยมันไม่มีขายในเซิร์ฟไทย คุณต้องซื้อกล่องใบเดฟ กล่องใบเดฟในเซิร์ฟไทยเนี่ย นี่นะครับ กล่องใบเดฟเป็นแบบนี้ 50 บาทได้ 5 ขวด 500 บาทได้ 50 ขวด พูดง่ายๆว่า Small Mana ขวดละ 10 บาท แบบการันตีเลย ส่วนตัวยาเด้งเลือดอย่าง Life Potion เนี่ย อันนี้ราคาเนี่ยมันจะไม่แพง ใน Cash Shop มีขาย แต่พ่อค้าก็เอามาขายเหมือนกัน เพราะว่าเปิดยาเด้งเลือดได้จากไข่สุ่มเยอะมากๆ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผมเคยเห็นก็ขวดละ 30,000 โดยเฉลี่ยเนาะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ายาเด้งเลือดขวดละ 30,000 เนี่ย ก็จะตกใช้ชั่วโมงละ 54 บาท อันนี้ M20 เนาะ เราเปลี่ยนเป็น 15 บาทก่อน เพราะว่าช่วง เอาเป็น M ตอนนี้แล้วกัน 13.5 ชั่วโมงละ 36 บาท ถ้าใช้ยาเด้งเลือดไม่แพงมากเนาะ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า รวมแล้ว 15 ชั่วโมง 36 บาท ไม่แพงมากใช่ไหม แต่มันไปแพงมากตรงยาเด้งมานา ซึ่งไอยาเด้งมานา มันอาจจะดูไม่เยอะใช่ไหม ว่าแบบเฮ้ย 900 ก็ไม่เยอะนะครับ แถมที่คุณพูดมา คุณเก็บเลเวลเนี่ย ไอของที่แจกในกิจเนี่ย ก็พอดีกับเลเวลและเวลาที่คุณใช้เลยไม่ใช่เหรอครับ แต่คุณต้องอย่าลืมนะครับว่าผมเนี่ยเก็บเลเวลด้วย speed ของตี้ปีศาจ คือใช้คูณ 200 แค่ 3 กล่อง ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณเข้าไปดูย้อนหลังในกลุ่มในอะไรพวกนี้นะ ก็จะเจอกับคนที่มาแชร์ประสบการณ์ว่า ผมใช้สมุดคูณ 200 ไป 10 กล่องครับ บางคนบอกผมไม่ได้ใช้คูณ 200 เลยครับ ผมใช้แค่คูณ 50 ครับ หมดไป 400 เล่มครับ อะไรอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณระยะเวลาที่ใช้ก็จะขึ้นอยู่กับว่าไอเทมคุณเยอะขนาดไหน คุณกดคูณ 50 หรือคูณ 200 คุณกดคาฟ้าบัฟไหม คุณกดมะละกอหรือเปล่า มีสตาร์เอ็มในปาร์ตี้ไหม วันมิราเคิลไหม อย่างนี้นะครับ ซึ่ง พูดกันง่ายๆ ผู้เล่นโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่อะจะใช้อยู่ที่ 100 ถึง 150 เล่ม เราคิดซะว่า 120 เล่มกันแล้วกัน เนาะๆไป 60 ชั่วโมงเนาะ เวลา 1 เดือนเล่นเวลา 2 ชั่วโมง 60 ชั่วโมง ถ้าคุณเป็นอาชีพที่ต้องใช้ SP เป็นถังเลยเนี่ย คุณจะหมดตังค์ 3,600 บาทค่าสโมมานาเพียวๆ บางคนอาจจะคิดว่าก็ไปปั้นตัวใหม่สิ เอายาฟรีสิ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เล่นเกม ro จริงๆนะ คุณจะค้นพบว่า พูดอะมันง่าย แต่ทำอะมันยาก ไอเอายาฟรีมาปั้นตัวเอายาฟรีอย่างเงี้ย พูดง่ายมาก ทำเหมือนง่ายมาก แต่เอาจริงๆแล้วในการเล่นจริงอะมันก็ยากอยู่นะ ถ้าพูดถึงใน rate ที่จะไปเอายาสโมมานาฟรี เพราะว่ามันแจกตั้ง 185 175 อย่างเงี้ย ซึ่งการที่คุณจะไปเก็บให้เลเวลขนาดนั้น ถ้าของน้อยก็อาจจะใช้เวลา 2 อาทิตย์ อย่างนี้ แต่ถ้าของเยอะอาจจะใช้เวลาแค่ 1 วัน อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้นทุนตรงนี้ก็จะผันแปรครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ย โดยเฉลี่ย เราจะใช้ปั๊มประมาณ 300 ถ้าเป็นปั๊มกิจเนาะ แล้วก็ใช้ Blue Syrup Blue Syrup นี่ก็คือราคาในพรที่ search ตอนนี้เลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผม search Blue Syrup มามันอยู่ที่ 12500 แล้วถ้าเกิดคุณบอกว่าแล้วกดไอ้นี่แทนดีไหมล่ะ ดอกเหลืองดอกครึ่ง เอาจริงกดได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้ม ถ้าเทียบกับ Blue Syrup เนื่องจากว่ามันติด cooldown นานเกินไปครับ แต่เอาจริงๆก็ใช้ได้แหละพูดง่ายๆก็ใช้ได้ อาจจะใช้เป็นหาร3ก็ได้ใช่ไหมหาร3เดี๋ยวเอาไว้กดให้ดูด้วย ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าในช่วงเก็บเลเวลเนี่ยมันมีปั๊มกิจ ปั๊มกิจปกติก็จะอยู่ราคาตั้งแต่ 2,000 ถึง 4,000 บางรอบ 6,000 ก็มีใช่ไหม แต่ผมจะให้กลางๆที่ 4,000 แล้วก็ Blue Syrup เนี่ยมันปั๊มได้ประมาณพอๆกับปั๊มกิจ ถ้าเป็นเรื่องของ SP สำหรับ Warlock นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะให้ปริมาณการใช้งานเนี่ยเท่ากันเลย กับตัวของปั๊มกิจ โดยเฉลี่ยเนี่ย1เลเวลผมจะใช้ปั๊ม 300 อันนะครับ ตอนนี้ก็พูดง่ายๆ ถ้าเกิดว่าไปย้อนดู stream ผมเนี่ย มี ผมมี Warlock ตัวเลเวล170 ครับ แล้วก็ตอนนี้เลเวล198 196 แล้ว ก็คือต้องใช้ 30 เลเวลใช่ไหม จาก 170 เป็น 200 ผมบอกได้เลยครับว่าผมหมดเงิน M นะ ซื้อปั๊มกิจ ต้องมาเก็บเวลนอกกิจนะ ผมใช้เงินซื้อปั๊มกิจมาเก็บเวลนอกกิจเนี่ย หมดไปประมาณ 30-40 M แล้วครับ ซึ่งมันเหลืออีกประมาณ 3-4 เลเวล ผมก็จะเลเวลตัน ก็คือ 500 บาทค่าปั๊มเพียวๆ อีเวนต์นี้ปั๊มกิจด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใช้ปั๊ม Blue Syrup นะ นอกกิจนะ ผมหมด 1,500 เลยนะ ค่าปั๊ม Blue Syrup แต่ถ้าเกิดสมมุติกดแต่ดอกเหลืองอย่างเงี้ย มันอาจจะเหลือ 500 บาท แต่ก็คือพูดง่ายๆว่าราคามันพอๆกับปั๊มกิจนั่นแหละ แต่อันเนี้ยคือผมหมดไปเกือบ 500 แล้วครับ กับ Warlock ตัวที่ผมมานั่งเก็บเลเวลเพื่อเอากล่องงาน Real World ทีนี้คุณก็คงจะน่าจะเข้าใจหลักการคิดคำนวณเรื่องของค่าปั๊มเรื่องของอะไรแล้ว ซึ่งต้องบอกก่อนว่า อันเนี้ยคือโดยเฉลี่ยอาจจะเป็นต่อตัวต่อเลเวล และก็เป็นเพราะว่าสกิล Comet มันใช้ SP เยอะที่ 150 หน่วยด้วย มันก็เลยราคาแพง ถ้าเกิดว่าให้ผมพูดอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ย ก็คือ ถ้าผมจะปั้น Warlock 1 ตัวผมต้องใช้ค่าปั๊มอย่างน้อยเลยก็ 4,000 ที่ Small Mana หรือใช้พวก Blue Syrup ประมาณสัก 1,000 แล้วกัน เผื่อให้แบบมันถูกลง เผื่อปั๊มกิจระหว่างทาง เผื่อ Blue Syrup ก็จะค่าปั๊ม 1,000 ซึ่งมันจะส่งผลมากขึ้นเรื่อยๆ stack ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราปั้นตัวละครหลายตัว อย่างเช่นผมมี Warlock 1 ตัว 3,000 บาท ผมมี 2 ตัว 6,000 บาท ผมมี 10 ตัว 30,000 บาท ก็จะเกิดความคุ้มค่า ยิ่งคุณปั้นตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะประหยัดค่าปั๊มได้มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าการกดปั๊บ Shield Spell Level 2 1 ครั้ง ก็แทบจะเทียบเท่ากับการใช้ Small Mana 1 ขวดเลย จุดแตกต่างก็คือ Small Mana อยู่ 10 นาที ส่วน Shield Spell อยู่ได้นาทีครึ่ง แต่มันฟรี สามารถกดได้ตลอดเวลา Unlimit แล้วก็สกิลเนี้ยมันมี cooldown แค่ 2 วิ คุณสามารถกดกี่ครั้งก็ได้ Infinity ถ้าเกิดว่าคุณได้โล่ขนนกยิ่งถูกเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งคุ้มทุนมากขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณเอามาใช้เก็บเลเวลให้เลเวล 200 นะครับ และแน่นอนว่าผมเนี่ยรอใช้โล่ขนนกเก็บเลเวลมันนานมากๆ เมื่อไหร่จะอัปเดตก็ไม่รู้ ได้แต่คาดหวังนะครับว่าเขาจะรีบอัปเดตให้โดยไวกับ Improved Bundle Shield Spell สำหรับเจ้าโล่ขนนกนี่นะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าคุ้มค่ามากๆนะสำหรับ Warlock เพราะว่านอกจากมันจะประหยัดค่าปั๊ม Small Mana ให้แล้วเนี่ย มันยังให้ Attack Speed เยอะทำ193 ง่ายนะครับ แล้วก็ให้ Damage ATK MATK ที่เยอะมากๆ ทำให้ Warlock ผมทั้งแรงรัวเร็วและประหยัดตังค์ ผมก็เลยมองว่ามันเป็นไอเทมที่ค่อนข้างคุ้มมากๆครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับโล่ขนนกบวก12 มันดีหรือเปล่าประหยัดจริงไหมหรือว่ามีเอาไว้เพื่อแค่เพิ่ม damage เท่านั้น ลองแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับ ro รู้คิดวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บายครับผม อย่าลืมกด sub กันด้วยนะ